ครับนักเรียนวันนี้คุณครูจะมาสอนหน้าที่พลเมืองนะครับ โดยการเรียนรู้ที่ 2 รักชาติศาสตร์กษัตริย์ เรื่องวันสำคัญเกี่ยวกับวันสำคัญทางศาสนานะครับ วันสำคัญทางศาสนานะครับ เป็นวันสำคัญที่มีเหตุการณ์นะครับ สำคัญเกิดขึ้นนะครับ เกี่ยวกับศาสนาเกิดขึ้น วันสำคัญทางศาสนานะครับ อันแรกที่คุณครูจะสอนนะครับ คือวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะครับ วันแรกคือวันมาฆบูชา ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 เป็นวันที่พระพุทธเจ้านะครับ ทรงแสดง ธรรมเทศนาอันเป็นหัวใจสำคัญของพระพุทธศาสนานะครับ คือโอวาทปาติโมกข์นะครับ แก่พระสงฆ์ 1,250 รูป หรือ 1,250 องค์นะครับ ที่เดินทางมาประชุมพร้อมกัน โดยไม่ได้มีการนัดหมาย วันสำคัญที่2นะครับทางพระพุทธศาสนานะครับ คือวันวิสาขบูชานะครับ ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 เป็นวันที่พระพุทธเจ้านะครับประสูติคือเกิดตรัสรู้คือบรรลุธรรมนะครับ แล้วก็ปรินิพพานคือการตายที่เกิดขึ้นในวันเดียวกันครับ แต่ต่างปีกัน วันสำคัญทางศาสนานะครับ ของพระพุทธศาสนาอีกวันหนึ่งก็คือวันอาสาฬหบูชานะครับ ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 วันที่พุทธเจ้าทรงแสดงปฐมเทศนานะครับ คือประกาศพระศาสนาเป็นครั้งแรก ทำให้มีพระสาวกรูปแรกขึ้นครับในพระพุทธศาสนานะครับ ถือว่าเป็นวันที่มีพระรัตนตรัยครบ3ประการคือพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ ในวันนี้นะครับพระพุทธเจ้านะครับ ได้แสดงธรรมให้แก่ปัญจวัคคีย์นะครับ แล้วก็ ท่านอัญญาโกณฑัญญะนะครับ ได้ดวงตาเห็นธรรม แล้วก็เป็นพระสงฆ์องค์แรกนะครับ ของศาสนา วันเข้าพรรษาตรงกับวันแรม1ค่ำเดือน8นะครับ เป็นวันที่พระสงฆ์จะพัก ประจำอยู่ณที่ใดที่หนึ่งนะครับ ตลอดฤดูฝนนะครับ เป็นเวลา3เดือนนะครับ ไม่ให้ออกไปบิณฑบาตนะครับ หรือไปค้างแรมที่ไหนนะครับ แล้วก็วันออกพรรษานะครับ ตรงกับที่วันขึ้น15ค่ำเดือน11สิ้นสุดนะครับ ระยะเวลาจำพรรษา3เดือนของพระสงฆ์ ในวันเข้าพรรษาครับก็จะมีประเพณีนะครับแห่เทียนเข้าพรรษานะครับ เพราะในสมัยโบราณนะครับ เขาไม่ให้พระสงฆ์นะครับไปค้างอ้างแรมที่ไหนนะครับไปเวลา3เดือนนะครับ ให้พระสงฆ์อยู่จำพรรษานะครับ พำนักที่วัดนะครับ แล้วก็ศึกษาพระธรรมนะครับ สมัยก่อนไม่มีหลอดไฟนะครับ ก็เลยต้องใช้นะครับ เทียนนะครับจุดในการอ่านหนังสือ ก็พิธีตักบาตรเทโวนะครับ เราจะกระทำกันในวันออกพรรษานะครับ พิธีตักบาตรเทโวเกิดมานะครับ ตามตำนานนะครับ คือ พระพุทธเจ้า เสด็จลงมาจากสวรรค์นะครับ ลงมายังโลกมนุษย์นะครับ หลังจากที่โปรดพระบิดาพระพุทธมารดาและพระพุทธบิดานะครับ เป็นเวลา3เดือน พระพุทธเจ้าก็ลงมานะครับ มาโปรด โลกมนุษย์ กิจกรรมที่ชาวพุทธควรปฏิบัตินะครับ ในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะครับ คือการไปทำบุญตักบาตรปฏิบัติธรรม ฟังพระธรรมเทศนานะครับ เวียนเทียน ร่วมกิจกรรมอื่นๆ เช่น ชมนิทรรศการ และบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ ส่วนวันเข้าพรรษานะครับ จะมีการหล่อเทียนพรรษาหรือถวายหลอดไฟ ถวายผ้าอาบน้ำฝน รักษาศีลตลอดพรรษา3เดือน อธิษฐานตั้งใจทำความดีหรืองดการทำชั่ว เช่น งดเว้นดื่มสุรานะครับ และในวันออกพรรษาจะมีพิธีตักบาตรเทโว เรียนนะครับเรียนรู้ วันสำคัญทางศาสนาพุทธเสร็จแล้วนะครับ นักเรียนก็มาเรียนวันสำคัญทางศาสนาคริสต์ต่อนะครับ วันสำคัญทางศาสนาคริสต์นะครับ ก็มีวันอาทิตย์นะครับ ทุกวันอาทิตย์เป็นวันสำคัญทางศาสนาของชาวคริสต์นะครับ คริสเตียนนะครับ ทุกคนจะปฏิบัติศาสนกิจที่โบสถ์โดยเป็นรูปพิธีมิสซาบูชาพระเยซูเจ้านะครับ และรับการไถ่บาปจากพระองค์ มีการภาวนาและสรรเสริญพระองค์ ครับภาพนี้นะครับเป็นภาพประกอบพิธีในโบสถ์นะครับในวันอาทิตย์นะครับ ประกอบพิธีมิสซา วันสำคัญของศาสนาคริสต์นะครับ อีกวันหนึ่งก็คือวันสมโภชพระเยซูเจ้านะครับ ทรงกลับคืนพระชนชีพ หรือวันคริสต์มาสนะครับ ซึ่งตรงกับวันที่ 25 ธันวาคมของทุกปีนะครับ มีการสังสรรค์นะครับ มีการเลี้ยงฉลองเหมือนกับประเพณี สงกรานต์ของไทยเรานะครับ ฉลองภายในครอบครัว วันสำคัญของทางศาสนาอิสลามนะครับ คือวันอีดิสอัลฮา เป็นวันที่ชาวมุสลิมทั่วโลกนะครับ ร่วมเฉลิมฉลอง และเป็นพิธีการประกอบพิธีฮัจญ์นะครับ ที่นครมักกะ ประเทศซาอุดิอาระเบีย วันสำคัญของทางศาสนาอิสลามนะครับ วันต่อมาคือวันเมาลิดนบีนะครับ เป็นวันคล้ายวันประสูติของศาสดา มูฮัมหมัด ซึ่งเป็นศาสดาสุดท้ายของอิสลามนะครับ วันอีดิสฟิติ ครับคือวันที่ 1 เดือนที่ 10 ของเดือนอิสลามครับเดือนรอมฎอนนะครับ เป็นวันเฉลิมฉลองหลังจากถือศีลอดในเดือนรอมฎอนมีการแจกจ่ายสกาดนะครับ สกาดคือแจกจ่ายอาหารให้แก่คนยากคนจนนะครับ ครับเนื้อหาของวันสำคัญทางศาสนาของทั้ง3ศาสนาก็จบนะครับ คุณครูหวังว่านักเรียนจะทบทวนนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ